เดินมาครับมาเห็นข้าวก็จะมากินข้าวก็จะมาจิกจิกเลยนะครับ นี่ครับ ติดแบบนี้ครับ รัดคอครับแบบนี้ ครับสวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำกับดักเช่นเคยครับ นี่ครับ อุปกรณ์สามอย่างครับ สี่อย่างกับเชือกเนาะ นี่ครับนี่คือหัวใจ หัวใจคือกระเดื่อง กระเดื่องหรือว่าสลักครับ กับดักไก่กับดักไก่บ้านครับนี่ครับแบบนี้ครับ ความยาวก็ประมาณคืบหนึ่งสิบห้าเซนก็แล้วแต่ครับ ก็แล้วแต่เราจะเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ ไม่มีสูตรตายตัวครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ความยาวประมาณสิบห้าเซนนี่ครับ เจาะ นี่ครับ มีรู อันนี้เป็นรางครับ เป็นรางใส่เหยื่อนะใส่ข้าวสารครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นหลักหมายเลขหนึ่งครับ นี่ครับ วิธีคือเสียบอย่างนี้ครับ ประมาณนี้ นี่ครับ ต้องให้มันเลื่อนได้นะครับสไลด์ได้ครับ แบบนี้ กับดักไก่บ้านครับ นี่ครับ แบบนี้ ลองทำเล่นๆที่บ้านได้ครับ นี่ครับก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่ครับก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ นี่ก็มัดกับเชือกเนาะตัวนี้คือหัวใจ สลักหรือว่ากระเดื่องครับนี่ครับ เชือก ดึงดึงขึ้นข้างบนเป็นคันดีดคันลัง นี่ครับแบบนี้ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นรางใส่เหยื่อใส่ข้าวสารใส่อะไรที่ไก่ชอบกินนะครับไก่บ้านชอบกิน ก็จะผูกกับเชือก ตรงนี้ตรงสลัก ก็ดึงขึ้นข้างบน ดึงขึ้นด้านบน กับคันลัง หรือว่าคันดีด ก็จะเป็นบ่วงประมาณนี้ บ่วงวางอยู่ด้านบน นี่ครับ ก็จะเป็นบ่วง บ่วง บ่วงนี้เราก็ หาใบบงใบไม้อะไรมาพางครับเสียบกับบ่วง ไก่จะได้ ไม่รู้ ว่าเป็นบ่วง สัญชาตญาณของไก่มันก็ เห็นบ่วงเห็นอะไรมันอาจจะตกใจอาจจะตื่นก็ได้ ครับ คร่าวๆนะครับทำง่ายครับ นี่ครับ รูนี้ก็หาอะไรยัดครับเผื่อ เหยื่อมันจะไหลลงไปข้างล่างเพราะว่ามันจะติดตั้งให้มันชิกเฉียงแบบนี้ครับ แบบนี้ การติดตั้งเฉียงแบบนี้ ไก่มาจิกปั๊บ อันนี้ก็จะตกลงข้างล่างกระเดื่องก็จะดีดขึ้นข้างบนสลักดีดขึ้นด้านบน รัดคอครับแบบนี้
เขาสิว่าอยู่บ้าน มาบ่อนคือมาบ่อนนี่กัน
ครับ สวัสดีครับ มาดู วิธีการทำงานของกับดักครับ กับดักครับ แบบตอดครับ แต่เป็นอีกลักษณะหนึ่งครับนี่ครับ อันนี้ก็จะห่างจากพื้นเนาะ นี่ครับ มันมีหลายรูปแบบครับ ก็แล้วแต่เราจะเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ นี่ครับ ก็หลักการคล้ายๆกันทุกสิ่งทุกอย่างคล้ายๆกันหมดครับกับดัก นี่ครับ อันนี้คือหมายเลขหนึ่งครับ อันนี้คือสลักหรือว่ากระเดื่อง อันนี้ก็เป็นรางครับ เป็นรางรางอาหารนี่ใส่อาหารครับ เวลาไก่บ้านมาคือเดินมาก็จะไม่เห็นข้าวก็จะมาจิก จิกปุ๊บรางตัวนี้ก็จะตกลงข้างล่าง ตกลงข้างล่าง กระเดื่องก็จะหลุด สลักนี่หลุดก็ดีดขึ้นข้างบนครับ หลักการคล้ายๆกันทุกสิ่งทุกอย่างทำงานแบบเดียวกันครับ แต่ตัวนี้คือต้องให้มันสไลด์ได้นะครับ ตัวนี้ครับต้องให้มันหลวมให้มันสไลด์ได้ให้มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ครับ ลองเลยนะครับ ไก่บ้านมา ไก่บ้านเดินมาครับมาเห็นข้าวก็จะมากินข้าวก็จะมาจิก จิกเลยนะครับ นี่ครับ ติดแบบนี้ครับ รัดคอครับแบบนี้ โอเคครับ ขอบคุณครับ